ใกล้จะถึง 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์กันแล้วหนุ่มสาวหลายคู่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อที่จะเซอร์ไพรส์มอบของขวัญแทนใจในเทศกาลวาเลนไทน์ ส่วนใครที่ตอนนี้กำลังมองหาของขวัญสักชิ้นสำหรับมอบให้คู่รักของคุณ รีบมานำเข้าจากจีนได้ที่ CTT Logistics เพราะมีบริการนำเข้าสินค้าจากจีนครบจบในที่เดียว แต่เดี๋ยวก่อนวันนี้เรามีสินค้าไอเทมเด็ดๆ มาแนะนำเรียกได้ว่ามาที่เดียวจบครบได้หมดแน่นอนมาดูกันได้เลยว่ามีอะไรกันบ้าง 1 รองเท้าผ้าใบ การมอบรองเท้าที่นำเข้ามาจากจีนเป็นของขวัญถือได้ว่าคือของสื่อรักอย่างหนึ่ง เนื่องจากรองเท้าจะต้องมีคู่ขาดข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้ ดังนั้นจึงมีความหมายถึงการมีอยู่ของความรักที่สมบูรณ์ เพื่อที่จะก้าวไปจุดหมายพร้อมๆกันที่สำคัญยังสามารถใส่เดินและวิ่งไปกับแฟนของคุณได้อย่างราบรื่น 2 น้ำหอม เป็นสิ่งของแทนใจที่ได้รับความนิยมมากดูน่ารักและโรแมนติกไปอีกแบบ เพราะเป็นไอเทมเด็ดที่สามารถนำไปใช้ได้จริง อีกทั้งยังสื่อความหมายว่ากลิ่นกายของเธอและเขานั้นมีเสน่ห์ชวนน่าหลงใหล แต่อย่าลืมเลือกกลิ่นที่เหมาะสมสำหรับคู่รักของคุณด้วย เพื่อเสริมสร้างเสน่ห์ให้หอมแบบมีสไตล์ 3 ดอกไม้ ของขวัญสุดคลาสสิก เพราะเป็นสิ่งที่วัยหนุ่มสาวมักชอบมอบให้คนที่ตัวเองชอบ โดยเฉพาะดอกกุหลาบสีแดงที่หมายถึงฉันรักเธอ นอกจากนี้ก็ยังมีดอกไม้อื่นๆ ที่สามารถมอบให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ได้อย่างดอกบัวที่สื่อความหมาย จะรักและเคารพบูชา 4 ช็อกโกแลต เป็นของขวัญสุดฮิตที่คู่รักนิยมมอบให้แก่กัน เป็นการสื่อว่าคุณรู้สึกดีเมื่อมีเขาหรือเธออยู่ด้วย ยิ่งถ้าให้คนที่คุณแอบชอบแล้วก็จะฟินจิกหมอนไปอีกแน่นอน อีกทั้งยังบอกให้ผู้รับได้รู้ว่าคุณเป็นห่วงและใส่ใจเขามากแค่ไหน 5 ตุ๊กตาหมี มันช่างเหมาะสมกับความมุ้งมิ้งน่ารักและโรแมนติกสุดๆ สำหรับหนุ่มสาวที่มอบตุ๊กตาที่นำเข้าจากจีนในเทศกาลวาเลนไทน์เปรียบเสมือนตัวแทนของกันและกัน เพราะเมื่อเขาหรือเธอมองตุ๊กตาก็จะต้องคิดถึงคุณแน่นอน และหากเป็นตุ๊กตาแฮนด์เมดด้วยแล้วก็จะเป็นมูลค่าทางจิตใจยิ่งขึ้นไปอีก เนื่องจากเป็นของที่มีชิ้นเดียวในโลก เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสินค้าแนะนำของขวัญวันวาเลนไทน์ส่งตรงจากจีน 1688 รู้กันแล้วใช่ไหมว่ามีสินค้าแบบไหนที่กำลังเป็นที่นิยมกันบ้าง สำหรับท่านใดกำลังมองหาสินค้าในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะส่งมอบให้แก่คู่รักองค์คุณหรือต้องการนำมาจำหน่ายในประเทศไทย ก็สามารถติดต่อทาง CTT Logistics ได้เลยนะคะ ทางเรารอให้บริการคุณลูกค้าอยู่ค่ะ